สวัสดีครับ เรามาต่อกันที่แบบฝึกหัดนะครับ exercise นะครับ exercise of the subtraction นะครับ เป็น uh, number sentence of sub subtraction นะครับนะครับ แบบฝึกหัดการลบนะครับ มาดูนะครับ นะครับ exercise นะครับ อันนี้ครูแซมให้นักเรียนเราทำเองนะครับ สมมุตินะครับครูแซมจะตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ for example นะครับ ครูแซมให้นักเรียน ตั้งโจทย์ขึ้นมานะครับ ตั้งโจทย์ขึ้นมา เป็นคำถามก่อนนะครับ how how many how many เท่าไหร่นะ นักเรียนจะใส่อะไรดี ตรงนี้ นะครับ how many อะไรดี ก็ เป็นคำศัพท์ง่ายๆนะครับ เกี่ยวกับ สิ่งของในห้องเรียนก็ได้นะครับ เช่น how many pencils how many book how many erasers are there นะครับ จบด้วย are there อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่หนึ่งก่อนนะครับ มันจะมีสอง สองแบบนะครับ อันนี้คือถามจำนวนสิ่งของ ว่ามีเท่าไหร่นะครับ จากสิ่งของทั้งหมดนะครับ อันนี้ยังยังไม่ไม่ มันยังมีอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูมันจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ How many เอาคำว่าอะไรดี How many apples ก็ได้เป็นหน่วยผลไม้ก็ได้นะครับ How many เอ่อเป็นของเล่นก็ได้นะครับ How many toys How many toys มันก็มีหลายอย่างเนาะ อ่า toy car อ่า teddy bear doll โยโย่ พวกนี้นะครับได้ในหมวดของเล่นก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เอาของใกล้ตัวก่อนครับ How many books How many pencil ก็ได้นะครับ How many book How many books are there? อ่าก็มาดูรูปภาพนะครับ นักเรียนก็สร้างรูปภาพขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นในลักษณะของ number bonds นะครับ อ่า หนังสือใช่ไหม นะก็วาดรูปหนังสือนะครับ วาดรูปหนังสือนะครับ นักเรียนก็ทำขึ้นมาเลยนะครับ ก็ อ่า pencil นะครับนะครับ ก็แยกออกไปนะครับ อืมเห็นไหมครับ หนังสือเท่าไหร่ เอาไว้ส่วนไหนก็ได้นะครับ part นะครับ เอาไว้ด้านบนด้านล่างได้หมดนะครับ นะครับ นะครับ แยกส่วนออกมานะครับ ดินสอก็แยกออกมาสามอันใช่ไหมครับ อันนี้ตัวอย่างนะครับ นักเรียนอาจจะทำเป็นรูปอื่นก็ได้ เป็นดอกไม้ เป็นผลไม้อะไรได้หมดนะครับ ขอให้เรียนได้คิดออกแบบนะครับ คิดสร้างสรรค์ของตัวเองนะครับ นะครับ ทีนี้เราก็จะรู้นะครับทำอย่างนี้แล้วก็จะรู้ ก็แทนตัวเลขเลยนะครับ แทนตัวเลขเลยนะครับ อันนี้ทำภาพให้ดูนะครับ ตัวเลขก็จะเป็นยังไงครับ ตัวเลขก็จะเป็นแบบนี้นะครับมาทั้งหมดนะครับ whole ก่อนทั้งหมดก็ เห็นไหมครับห้าใช่ไหมครับ อ่า books นะครับ เท่าไหร่ครับ two แล้วก็อันนี้เท่าไหร่ three เห็นไหมครับ เดี๋ยวลบตัวนี้ออกก่อนอย่างเห็นไหมครับ อ่า ก็คือ เรามีทั้งหมดแล้ว แล้วเราก็มีส่วนที่ไม่ใช่หนังสือแล้วสามอันนะครับ ก็คำตอบก็คือสองอันใช่ไหมครับ ก็สองใส่นี้นะครับ สองใส่นี่ ทีนี้ก็มาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะครับ อ่า we write we write นะครับ เราเขียนได้แบบนี้นะครับ five minus minus เท่าไหร่ครับ ที่ไม่ใช่หนังสือก็ลบจำนวนของดินสอออกไปนะครับ three equal to นะครับ We read we read นะครับ ทีนี้เราอ่านยังไงนะครับ นักเรียนเขียนแบบนี้นะครับ five minus three equal equals two เห็นไหมครับ นี่นะครับ ก็คือหนึ่งข้อแล้วนะครับ ให้นักเรียนทำแค่สองข้อนะครับ เดี๋ยวต่อไปดูตัวอย่างอีกนะครับ ต่อไปดูตัวอย่างอีกอันนึงนะครับ